เอาเฮสวัสดีคนไทยที่กำลังจะข้างทางที่ขอทานแต่ข้างถนนที่คนเดินจะผ่านไปผ่านมาแถวหน้าสภาที่เป็นคนป้าที่อายุดูใบกัญชา วันนี้ก็จะทำตามสิ่งที่คนบางคนได้กดมาหลายครั้งหลายคลิปหลายวินาทีหลายทุกการกระทำของกูที่กูเข้าเกมมา เราก็จะเริ่มเลยนะว่าคือใคร นั่นคือผู้ติดตามไงใช่ โดยเฉพาะคนนี้เลย กดเลย ไปกัน โอเค หลังจากที่เราได้การโชว์การกดไปตามที่น้องต้องการมานับพันครั้งพันวินาทีได้มั้ง แน่นอนเราก็ได้โดนเตะเข้ามาในการสู้ประลองในการซัดกับน้องคนนี้แน่นอนมีสองคน แน่นอนด้วยความที่เพื่อจะโดนเห็นน้องกดหลายครั้งหลายคราวแบบน้องตั้งใจจะได้เล่นมาก เมื่อความมั่นใจน้องของเต็มร้อยเกินคิดว่าพังว่าการกดน้องพังครั้งน้อยไม่จะส่งผล เฮ้ยน้องถามว่าส่งผลไหมแม่งก็ส่งจริงอะ ขอแก้มือ <laughs> ได้แต่การแก้มือครั้งนี้มันลงใน YouTube เนี่ย เดี๋ยวพี่จะโชว์ให้ดูเลยว่าสเต็ปพี่มันเพลวพราวลองว้าวไอ้ทันตาเลยที่น้องเห็นได้แค่ไหน พี่น้องก็จะเสี่ยงนิดนึงเพราะจากอีกไม่นานแบบจะพูดเนี่ยกูอาจจะไม่ว่างทำคลิปไง อยู่ดีอาจจะมีความชิบหายเข้ามาในบ้านแล้วสุดท้ายก็ต้องหยุดการทำคลิป แต่น่าทำให้จบแหละน่าจะได้จบอยู่มั้งนะ เอาง่ายๆคือคลิปนี้ก็จะสั้น โอเค เฮ้ย คือช่วงนี้คือจะพูดอาการเจ็บคอลำคอแทบพังกูมันเริ่มแบบดีขึ้นแล้ว ด้วยความที่กินยาดื่มน้ำหลับไวหลับไปนะไม่น่าจะเกี่ยว เพราะกูไม่เคยหลับไว <laughs> ออกกายใช้ร่างกายกูแข็งแรงสร้างสนาม โอเค มึงจะอาบน้ำให้หาเหี่ไว้ก็ได้จำใจครับ แต่แค่ตอนสู้อ่ะขอให้ชนะกูก็พอ เฮ้ยเนี่ย ถ้าเอาชนะจริงกูเตรียมร้องเลย เอาเจ๊เป็นนิสัยไปแล้ว เฮียนิสัยไปแล้วคือจะพูดอย่างนิสัยของเป็นคนที่แบบเฮียแหวนนิสัยคือดาบเด็กถือทุกทีอ่ะแบบมันติดคุ้นชิน นิสัยไปแล้วมันติดไปแล้ว ก็ตามปกติครับนั่นคือการสู้หนึ่งหนึ่งปกติแบบไม่มีมากนอกจากแค่ คนที่ชวนเรามาหนึ่งหนึ่งนี่เป็นคนที่เคยกดไปหลายร้อยครั้งจนแทบจะ คือถามว่ารำคาญไหมรำคาญนะ แต่ถามว่าซีเรียสไหมไม่ซีเรียส คือมัน <laughs> เอาจริงแม่ง มันก็เหมือนคนอื่นอะตอนปิดเทอมนี้ไม่ต้องพูดอะ โอ้โห อือหือ แบบยาวประมาณแบบรถไฟแบบ300คันต่อกันมานะไอ้เหี้ยแบบแบบประทับใจมากขยันเนาะ แบบขยันอะแบบเรียกว่าขยันได้เลยอะ แบบเล่นอยู่ดีตึ๊ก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 แจ้งเตือนมาแบบ ไอ้เหี้ยแจ้งเตือนบางครั้งแม่งจงปิงอะบางครั้งอะโอ้โหแทบท้อยิ่งกว่าการพิมพ์ตัวซอง1,000 ครั้งสิ แต่ไม่เป็นไร พี่น้องช่วงนี้มันก็เริ่มแบบเข้าช่วงใกล้สอบแล้วครับพี่น้องทุกคนตัวใหญ่คนใจก็จะไม่ค่อยว่างกันครับนั่นคือตั้งใจเป็นเด็กขยันทันทีเมื่อถึงเวลาใกล้สอบ จากตอนแรกเด็กขี้เกียจไม่ค่อยทำงานหาเหี่ยวส่งครูก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่พอใกล้จะปิดเทอมปุ๊บใกล้จะสอบแล้วก็จะเป็นเด็กขยันทำงานทุกที ขยันแบบไม่แต่งานไม่กี่งานแล้วก็จะทำเสร็จในเวลาไม่กี่ที เชื่อผมเพราะผมก็เป็น แต่ตอนนี้คือแบบเวลาพักผ่อนพักผ่อนพักผ่อนไม่ทำงาน พอสักพักหนึ่งไปโรงเรียนก็โดนครูถามว่าเฮ้ยเด็กชาย ทำงานส่งครูยัง อย่าถามคำนี้ทุกครั้งเลยไม่ ไปโรงเรียนทีไรเจอครูเจอหน้าครูปุ๊บถามอย่างเดียวเลยส่งงานยังส่งงานยังโอ้โหครูครับ ทักทายผมด้วยคำดีมากครับครู โอเคงั้นตัดไปตอนที่สร้างสนามเลยกันครับคุณผู้ชม ตอนนี้เราก็ทำการแบบ ดูว่าน้องจะทำตรงไหน บะ <laughs> โอเค พี่น้องน้องอาจจะไม่รู้ว่าพี่ได้ทำคลิปอะที่แน่พี่ได้ทำคลิปลง YouTube นะน้อง น้องก็จะเหมือนคนที่แล้วรอบที่แล้วที่โดนพี่แกงไปโดยที่พี่บอกว่าไม่ได้ทำคลิปสุดท้ายพี่ก็ทำ โอเคดูสิน้องจะสร้างตรงไหน ขอแบบไม่ใหญ่นะพี่ขอเล็กๆพี่ไม่ชอบใหญ่ พี่ชอบยาวๆมากกว่า พี่ไม่ค่อยชอบใหญ่พี่ชอบของยาวๆขาวๆ โอเคตัดไปตัวที่สามเสร็จเลยกันครับคุณผู้ชมแล้วได้ไม่เสียเวลาเสร็จเรียบร้อยร้อยที่ แต่เยอะเติมบันได ให้นอน คือช่วงนี้ด้วยความที่เป็นช่วงสอบเราก็จะไม่ค่อยเห็นผมทำคลิปเท่าไหร่นะคืออย่างเมื่อวานอ่ะคือกูก็จะทำคลิปสุดท้ายแม่งไม่ได้ทำเพราะจากติดทำงานค้างแก้งาน หลายอย่างเลย เฮ้ยหนึ่งขี้เกียจด้วย <laughs> ไอสิ่งนี้มันยิ่งใหญ่นิดนึง แต่ก็ต้องขออภัยสำหรับผู้ชมครับที่เสียเวลาทำคลิปไปครับที่เอาจริงควรจะทำคลิปแต่ เมื่อวาน จริง กด เฮ้ยน้องโอ้ประสงค์ช่างกล้า ไม่ธรรมดาน้องคนนี้ มึงเก่าไปแล้วนะน้องน้องเก่าไปนะ เก่าไปนะน้องเก่าไปนะเก่าไปนะน้องเก่าไปพี่บอกให้คำเดียวมึงเก่าผิดคนแหละ เหี้ยชอบนะโอ้โหชอบนะ เหี้ยเกือบโดนแทงกันรอบเลย เฮ้ย ไฟแม่งครอบ ไฟน้องนี่มันช่างร้องแรงดุดดังแบบไฟลามพุ่งเกิน ไอ้เหี้ยมองไอ้แทบไม่เห็นเส้นอย่างเดียวคือกองไฟกองเพลิงที่ เต็มข้างๆร่างกายพี่ รู้สึกเจ็บปวดแสบร้อนระอุ มันรู้สึกเจ็บปวดรวดร้าว พี่บอกให้น้องน้องจะเก่าพี่แบบนี้ไม่ได้นะ น้องต่อยพี่นี้พี่คงแบบเบิกบังใครแล้ว เฮียเมื่อกี้ทะเลาะทะล่าใจเฮียถึงว่า พี่น้องต่อยพี่อันนี้เดี๋ยวพี่ต้องโชว์เทพซะหน่อย สุดท้ายได้โชว์จริงๆเป็นเฮียโชว์สวรรค์ไป แน่นอนเราก็จะสู้แค่3ตัวพอครับ เพราะกูมีธุระอีกเยอะ ที่ต้องไปทำต่อ ไอคลิปนี้อาจจะไม่ยาวเท่าไหร่ไม่ยาวเท่าไหร่ พี่นอนตัวนี้จบปุ๊บยาวๆเลยหายตัวไปแป๊บหนึ่งแล้วค่อยอัดต่อ สเต็ปน้องมึง สเต็ปกระโดดอะกูแค่อยู่นิ่งๆแล้วก็ ขยับเองมานิดนึงก็ตีเน้นที่ปลายขาแค่นี้ก็จบแล้ว คือสเต็ปกระโดดอะมันแก้ไม่ยากครับถ้าคนเป็นอะอย่างผมเนี่ยถ้าผมอะคือเขากระโดดมาหาเนี่ยเราแค่ ขยับมาฟัดแม่งปะวางอย่างเงี้ย เน้นๆแล้วประกันมึงกระโดดแทบไม่ขึ้นโดน damage แทงอันนั้นอะ คือฝ่ายกระโดดอะมีข้อดีอยู่ที่แบบมันแบบถ้าใคร คือถ้าศัตรูแบบมันไม่รู้วิธีแก้คือมันจะทำอะไรเราแทบไม่ได้เว้ย มันทำ damage กับเราแทบไม่ได้แล้วคือทำส่วนกลับได้สบายมาก อย่างที่แบบน้อง12ได้ทำให้ดูไอ้ตอนนั้นนะครับคือเขาได้สเต็ปกระโดดไง พี่นอนขอหายตัวแป๊บหนึ่ง โอเคเมื่อกี้ก็ทำการแบบหายตัวไปทำธุระมาให้นอนมาอาจจะแค่แบบพริบตาเดียว แต่จริงแม่งเป็นนาที เหนื่อย ให้นอน พี่บอกให้เอาเดี๋ยวน้อง น้องประเมินพี่ต่ำไปเว้ย น้องคิดว่าสเต็ปกระโดดน้องมันแข็งแกร่งเกินมาพี่จะแก้ไม่ได้หรอน้อง บอกให้คำเดียวมึง เกือบตาย โอ้โห แม่สินหวน โอ้โห เดี๋ยวที่พี่สัก รอยสักไว้ รอยสักพี่มันยิ่งใหญ่น้อง น้องทำอะไรพี่ไม่ได้หรอก บอกแล้วสเต็ปกระโดดน้องกับไฟลามทุ่งน้องมาทำอะไรพี่ไม่ได้ ไอคลิปที่แล้วก็สเต็ปไอ้นี่รองเท้าจิงโจ้โอโอ5 บาท มันก็ทำอะไรพี่ไม่ได้ โอ้โห แล้วนับประสากับไอ้นี่ดาบไฟลามทุ่งของน้องที่จะทำอะไรพี่ได้ ให้นอนตอนนี้ก็ต้องขอบคุณน้องคนนี้ครับที่มาร่วมคลิปกับเราครับ ในการกระทืบผมไปหนึ่งตาให้นอนต้องขอบคุณ ส่วนคลิปนี้ช่วงนี้อีกวิกฤตทีนี้ขออนุญาตจบคลิปนี้ครับ